ข้าพเจ้า นางสาวสุภลักษณ์บรรดาศักดิ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2 วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วย PMD Care Model ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนร้อยละ 100 และได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม อันดับที่ 3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ภายใต้รูปแบบ PMD Smart Model นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โรงเรียนได้รับการเผยแพร่ข้อมูลแบบอย่างที่ดีของสถานศึกษา ต่อสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและเอกชน ส่งผลให้สถานศึกษา มีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และนำความรู้ทักษะที่ได้ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ให้สถานศึกษาได้รับรางวัล IQA Award โรงเรียนขนาดกลางระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2566 ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน โดยใช้ PMD Model เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม P Process บุคลากรมีการวางแผน และกำหนดมาตรฐานของการทำงาน ปฏิบัติงานอย่างมีระบบ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA โดยมีกิจกรรมโครงการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังนี้ อบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก การนิเทศภายใน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC M Man ส่งเสริมบุคลากรทำงานเป็นทีม มีการนิเทศติดตามผล ปรับปรุงแก้ไข ประเมินผลการปฏิบัติงาน และรายงานผลสำเร็จของการปฏิบัติงาน D Development เน้นการพัฒนาคุณภาพที่ส่งผลต่อผู้เรียน ครู สถานศึกษา และชุมชนอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์จากการพัฒนา ครูจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก และได้รับการนิเทศร้อยละ 100 สถานศึกษามีระบบการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาคุณภาพอย่างรอบด้าน ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อเพิ่มสูงขึ้นร้อยละ 9.16 รางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. รางวัลชมเชย การประกวดแต่งคำประพันธ์ระดับชาติ ประจำปี 2567 โครงการวิวัฒนศึกษาอาเซียน อ่านเขียนบทกวี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ โครงสี่สุภาพ โครงการรักภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา 3. รับรางวัลเครื่องหมาย คุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล 3 ดาว 4. โรงเรียนมัธยมศึกษาต้นแบบที่จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างทักษะด้านคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่อง มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา และเป็นวิทยากรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ